เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็กลับมาเจอลุงมิ้นอีกแล้วเนาะในเกม Ragnarok Tactics สอง นั่นเองนะครับก็ยังอยู่เซิร์ฟไต้หวันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับลุงก็จะมาแนะนำตัวละครที่อยู่เซิร์ฟไต้หวันแต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับซึ่งจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันเนาะแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงหรือว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคลิปหน้าลุงจะทำคลิปอะไรต่อไปจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวละครกันว่าคลิปนี้นะครับลุงจะพามาดูตัวอะไรนะครับตัวละครที่ลุงจะพามาดูนะครับวันนี้อยู่ในหมวดของธาตุไฟนั่นเองท่านผู้ชมก็จะเป็นน้อง Succubus นั่นเองนะครับลุงขอเรียกว่า Succubus แล้วกันเนาะมีปีกด้วยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นน้องธาตุไฟโจมตีนะครับระยะไกลเนาะเป็นสายโจมตีก็จะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของธาตุไฟที่เอ่อมีอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านั่นเองนะครับก็มาดูที่ skill แรกกันนะครับเขาบอกไว้ว่าจะใช้งานนะครับลูกไฟตกลงมาจากฟ้านะครับโจมตี unit ศัตรู แปด ครั้งด้วยกันนะครับการโจมตีเป็นเวทมนต์นะ damage อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกความเสียหายเวทนะครับแล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับเครื่องหมายติดไฟหรือว่าสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับสามารถซ้อนทับได้สามชั้นนะครับสามชั้นด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าติดสถานะเอ่อติดไฟหรือว่า Wi-Fi อยู่เนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก unit ธาตุไฟหรือว่าประเภทไฟนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าน้องเนี่ยเหมาะกับทีมธาตุไฟตัวละครที่เป็นธาตุไฟที่ทำ damage คู่กับน้องนั่นเองนะครับก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ความแรงของ skill เนี้ยดูอาจว่าจะไม่แรงเนอะเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่าต้องเอา เก้าสิบ ไปคูณแปดนะครับอ่าจะคูณได้เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นเนาะความแรงก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาถึง skill ที่สองนะครับเป็น skill ติดตัวเนาะเขาบอกว่าการโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ติดสถานะเผาไหม้แล้วก็ระเบิดนะครับทำงานทั้งหมดเลยนะครับทำ damage แก่ศัตรู หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการโจมตีด้วยเวทแล้วก็บวก damage เวทนะครับแล้วก็จะลดพลังโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สาม วินาทีถัดไปนั่นเองนะครับโจมตีระดับสี่นะครับประมาณนี้เขาบอกว่าเนาะ cooldown ประมาณ แปด วิด้วยกันนะครับก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่สามารถทำให้ติดไฟแล้วก็ระเบิดนะครับประมาณนี้เนาะเป็น skill damage นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึง skill ที่สามกันบ้างนะครับบอกเลยว่าอย่างยาวเลยนะครับสรุปคร่าวๆได้ว่าประมาณเขาจะทำการเผาตัวเองนะครับแล้วก็จะทำ damage แก่ศัตรูที่มีเอ่อหนาแน่นที่สุดมีศัตรูที่อยู่ตรงนั้นเยอะที่สุดนะครับจะลงลูกไฟนะครับลงไปแล้วก็จะทำให้ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดให้กับ damage สุดท้ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage มันเองนะครับหรือว่าของตัวมันเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill โจมตีแบบว่าเฉพาะเจาะจงกลุ่มนะครับ monster ไปกระจุกอยู่ตรงไหนเยอะๆเขาก็จะลงลูกไฟตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะครับ skill นี้มันยาวแล้วก็แปลออกมาได้งงๆนิดนึงนะครับก็จะสรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ สี่ ซึ่งบอกเลยว่าอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อติดสถานะ flammable เนี่ยซ้อนทับ สาม ชั้นนะครับ แล้วก็จะลบเครื่องหมายหรือว่าลบสถานะนี้ออกนะครับ แล้วก็ flammable ทั้งหมดนะครับ จะปัดเป่า buff ไปยังเป้าหมายนะครับ เข้าสู่สถานะเอ่อ deflagration นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเสียพลังชีวิต หกเปอร์เซ็นต์ทุกๆวินาทีนะครับของค่าพลังชีวิตปัจจุบันนะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็จะเป็น skill ที่แปลงงงๆนิดนึงนะครับ ก็โดยรวมแล้วตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัว damage ธาตุไฟที่น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเนาะลองคำนวณดูแล้วนะครับ การโจมตีทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ ครั้งละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองคูณเข้าไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าลุงไม่แน่ใจว่าการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการแบบสุ่มหรือเปล่า ถึงว่าจะเรียกลูกไฟลงมา แปด ครั้งก็จริง แต่ว่าจะสุ่มตัวละครหรือเปล่า หรือว่าจะลงที่เป้าหมายเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่าลงเป้าหมายเดียวเลยเนี่ยลุงบอกเลยว่าทำ damage ได้สูงมากๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คูณ แปด ครั้งเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสุ่มตัวละครคือลงแบบกระจายกระจายกันไปเนี่ยก็จะทำ damage ได้ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องรอดูแล้วก็ดูการใช้จริงอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่อุปกรณ์ อี เอ็กซ์ ของน้อง Succubus กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นปีกเพลิงสีดำนั่นเองนะครับ จะบวกค่าพลังชีวิต หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็การโจมตีเวทมนต์เนี่ยจะบวกเพิ่ม สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ความเสียหายเวทจะบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ความเร็วในการล่าจะบวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ เขาก็จะบอกไว้ว่าศัตรู unit ที่อยู่เงียบๆนะครับ ติดสถานะ Deflagration นะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จาก unit ธาตุไฟนะครับ อ่า เมื่อติดสถานะเผาไหม้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ระดับบวก สิบ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เมื่อสุ่มไฟกระทบ unit ในสถานะระเบิดนะครับ มันจะสร้างการระเบิดขนาดเล็กขึ้นมานะครับ เป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์เนาะ ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกด้วยความเสียหายเวท เก้าร้อย damage นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถ trigger ได้นะครับ จะสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวภายใน แปด วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ระดับ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ เขาบอกไว้ว่าเมื่อตัวละครในศัตรูทั้งหมดในสนามมีสถานะติดไฟนะครับ หรือว่าระเบิดเนี่ย จะทำการกำจัดนะครับ แล้วก็จะใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ปัจจุบันของเขานะครับ เพื่อปล่อยลูกไฟออกมาแล้วก็ติดสถานะเผาตัวเองนะครับ เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวในการต่อสู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็บวกที่ สามสิบ นะครับ อันนี้ลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือสถานะอะไรเนาะเขาบอกไว้ว่าสถานะพวกนี้จะเพิ่มได้ สอง ครั้งในการระเบิดครั้งสุดท้ายของลูกไฟนะครับ แล้วก็จะเพิ่มไวไฟหรือว่าเพิ่มสถานะติดไฟ หนึ่ง ขั้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ อี เอ็กซ์ บวก สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นั่นเองนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับน้อง Succubus เนอะก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยแอปแปลภาษาที่ลุงใช้อยู่เนี่ยมันแปลก็จะงงๆนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่รู้ความสามารถแท้จริงของเขาว่าทำอะไรได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นได้เพียงแบบคร่าวๆไปก่อนให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆไปนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะทำคลิปอะไรต่อไปจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้บ๊ายบายครับ